สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับเจนเหมือนเดิมนะคะสำหรับช่องของเจนนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก และการพัฒนาตัวเองนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นในเรื่องของความเชื่อนะคะ หากถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ เป็นผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่ต้องการที่จะ มองหาความรักครั้งใหม่นะคะ มองหาหนุ่มๆต่างชาติเป็นรักทางไกลนะคะ แล้วคุณยังมีความเชื่อกับความรัก แบบลุ่มๆดอนๆ ยังไม่เชื่อ 100% ยังกลัวนะคะว่ามันจะเจอรักแท้ได้อีกครั้งไหม หรือจะเจอผู้ชายที่ใช่กับชีวิตฉันอีกครั้งไหม บางคนก็อายุเยอะแล้วนะคะ แล้วประกอบกับไปฟังคำพูดหรือได้รับสิ่งลบๆเข้ามา คุณเริ่มหวั่นไหวนะคะ เริ่มไม่มั่นใจ ความเชื่อของคุณเริ่มถดถอยนะคะ วันนี้นะคะเจนมีเคล็ดลับมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ ให้ความเชื่อในเรื่องของความรักนะคะ อยู่กับตัวเราจนวันหนึ่งเราเจอสิ่งนั้นนะคะ เจอความรักที่ใช่เจอความรักที่ดีสำหรับชีวิตคุณนะคะสำหรับความเชื่อนะคะเพื่อนๆแต่ละคนก็มีความเชื่อแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปนี้นะคะ มันก็เกิดจากปัจจัยหลายๆส่วน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประสบการณ์ที่คุณไปเจอ หรือแม้กระทั่งปัจจุบัน ที่คุณโฟกัส หรือคำพูดหรือสภาพแวดล้อมต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ มีผลทั้งหมดกับความเชื่อของคุณนะคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าสิ่งพวกนี้มีผลกับความเชื่อของเรานะคะ เราก็จะมากำหนดค่ะ กำหนดขอบเขตนะคะ กำหนดความเชื่อของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถกำหนดได้นะคะ ทีนี้สมองนะคะ เพื่อนๆความเชื่อนะคะ ความเชื่อ ที่เราจะเชื่อต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นั้นนะคะ มันก็จะประกอบไปด้วย2อย่างนะเพื่อนๆ ก็คือในเรื่องของสมองกับในเรื่องของความรู้สึก เราจะต้องให้สมองนะคะ ก็คือความคิดนะคะ ความคิดที่เราใส่ลงไปเนี่ยนะคะ กับความรู้สึกเนี่ยมันไปในแนวทางเดียวกัน มันก็จะทำให้เรื่องที่คุณเชื่อเนี่ยมีพลังนะคะ พอเรื่องที่คุณเชื่อมีพลังนะคะ ใจคุณเข้มแข็ง ใจคุณหนักแน่นพอ คุณก็จะไปดึงดูดสถานการณ์ที่ใช่ คนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ และทีนี้สำหรับเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำยังไงนะคะ ให้ คุณมีความเชื่อที่แข็งแรงมากพอจนวันหนึ่งคุณเจอและสำเร็จนะคะ ก็คือว่าคุณต้องมีวินัยทางความคิดนะคะ คุณต้อง ให้สมองของคุณคิดเรื่องเดิมๆ คิดซ้ำๆบ่อยๆ กับเรื่องเรื่องนั้นนะคะ แล้วก็ให้คุณหาหลักฐานนะคะ มา support ความคิดของคุณ ว่าสิ่งที่ฉันคิดเนี่ยมันเคยมีคนทำได้ และเคยเกิดขึ้นจริง มีผู้หญิงบางคนที่เขาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ มีลูกหลายคน แต่ทำไมเขาถึง เจอผู้ชายต่างชาติที่ดีนะคะ เจอผู้ชายต่างชาติที่พร้อมที่จะรักเขานะคะ พร้อมที่จะดูแลลูกของเขานะคะ อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ก็คือให้คุณใส่ความคิดนะคะ ทางด้านนี้ลงไป แล้วก็ไปหานะคะ เหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้น หรือเหตุการณ์ที่ มันเป็นจริงมา support ความคิดของคุณนะคะ มันก็จะทำให้ความเชื่อของคุณมีพลังหนักแน่นมากขึ้นนะคะ พอคุณมีความเชื่อ ในด้านนี้มากขึ้นนะคะ มันก็จะผลักดันให้ตัวคุณกล้าที่จะทำนะคะ ความกลัวที่เคยมีอยู่ในใจคุณมันก็จะน้อยลงนะคะ คุณก็จะอยู่กับสิ่งพวกนี้นะคะ เพื่อนสำหรับวันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ หากใครชอบนะคะ แล้วคิดว่ามันเป็นประโยชน์ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่ว่าอะไรนะคะ คุณสามารถเลือกและลงมือทำได้ คุณกำหนดได้ด้วยตัวเองนะคะ และเจนก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ หากใครชอบเนื้อหาลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถกดติดตามในช่องของเราได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ